เลี้ยงเพลพระนะคะ100 วันคุณแม่ซัด รอทอง อันนี้ก็ร้อยตำรวจเอกณรงค์ รอทอง อันนี้ก็ ลูกสาวนะคะติวเตอร์อ้อมนะคะ อันนี้ก็ญาติญาติทั้งนั้นลูกหลาน เราก็ตั้งพุ่มพระป่าเลยนะคะ น้าสาวน้องแม่ซัดนะคะ หน้าเหมือนแม่ซัดมากนะคะคนนี้หน้าเหมือนแม่ซัดรอทองมากนะคะคนนี้ เราก็เตรียมทำพุ่มพระป่าด้วยวันนี้ อันนี้กำลังใส่บาตรจัดกับข้าวกันรอพระนะคะ หลวงพ่อมาแล้วค่ะ สาธุสาธุ เจ้าวาดวัดเกาะแก้วนะคะ
แรงแต่แตงมา ก็มันขำลูกโป่งเลย แต่แตงมาที่นี่เลย ไปบ้านแต่ประจำ แล้วลูกโป่งอ่ะ
เอาตั้งนะโมพร้อมๆกันถวายพระป่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทยามะ สาธุเดี๋ยวเนาะมาตกที่ละโอมะไหนเผาถวายหลวงพ่อไปเลยเด้อแก ไหว
ได้พระป่า 12,820 บาท
รับสนที่วัดที่เป็นสายเสียงเหินที่ว่าเอ็มนัด ถวายวัดนกแก้วพระป่าสามัคคี
สาธุสาธุ แม่ซัดรอทองวันนี้ทำบุญเลี้ยงพระเพลแม่เรียบร้อยแล้วจ้าแม่ วิญญาณแม่ไปสู่สุคตินะคะ อยู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้านะจ้าแม่ซัด
ไป ลงข้างล่าง
วันนี้พระป่าได้ 12,820 บาทจ้าแม่